คลิปนี้จะเป็นดวงประจำเดือนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จริงๆแล้วในเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีต้องบอกก่อนว่าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงดาวค่อนข้างเยอะพอสมควรทิศทางของดวงดาวก็ถือว่าไปอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้เลยการที่เราจะดูดวงให้เกิดความแม่นยำทุกคนต้องทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดต้องผูกลัคนาราศีเกิดให้ทราบว่าเราเกิดในลัคนาราศีอะไรการที่เราจะทราบในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเราต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดด้วยจะยิ่งดีมากการที่เราเช็คดวงจะมีโอกาสที่เกิดในเรื่องของความแม่นยำมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วการเช็คดวงอย่าเช็คที่ราศีเกิดถ้าคุณทราบลัคนาราศีเกิดความแม่นยำจะมีความใกล้เคียงและตรงกับพื้นดวงของเรามากที่สุดเลยคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลดวงดาวดวงแรกนั่นก็คือดาวพระอังคารดาวพระอังคารในจุดเกิดของคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลจะเป็นดาวการเงินและปัตตนีคู่ครองคู่ค้าและคู่สัญญาดาวพระอังคารได้ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในตำแหน่งสหัชชะเพื่อนฝูงคู่ค้าคู่สัญญาและสังคมดาวพระอังคารจะย้ายในวันที่หกธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีจะทำให้คุณนั้นมีความคล่องตัวในเรื่องของการเงินอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลและดาวอีกดวงหนึ่งที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระพุธดาวพระพุธในจุดเกิดของคุณมาจากภพเรือนวินาศและภพเรือนสุภะคือความสุขและความสำเร็จอาจารย์ยังมองว่าดาวพระพุธยังส่งผลในเรื่องของการพูดคุยเจรจาทำให้ตัวของคุณเองนั้นจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเจรจาในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีแล้วดาวพระพุธย้ายในวันที่เจ็ดธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเวลาตีสามยี่สิบสี่นาทีเข้าสู่ราศีพิจิกในตำแหน่งราศีพิจิกเรียกว่าการเงินจะทำให้ความสำเร็จในเรื่องของการเงินการพูดคุยเจรจาใดๆก็ตามโอกาสที่คุณจะสำเร็จมีสูงมากๆแล้วด้วยดาวพระพุธอยู่กับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวในจุดเกิดของคุณการพูดจาเป็นคู่ธาตุน้ำการพูดจาการเจรจาใดๆก็ตามโอกาสสำเร็จในเรื่องของการเงินสูงมากๆนะครับดาวอีกดวงที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ครับดาวพระอาทิตย์ในจุดเกิดของคุณมาจากภพเรือนลาภะลาภะคือโชคลาภและความสำเร็จดาวพระอาทิตย์ย้ายในวันที่สิบหกธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้ายในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในตำแหน่งราศีธนูมีดาวพระอังคารลอยอยู่ซึ่งดาวพระอังคารมาจากเรือนการเงินลาภะอยู่กับเรือนการเงินเป็นไงคุณจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินความสำเร็จในเรื่องของการเงินถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดีมากๆเลยในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ดาวอีกดวงจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระศุกร์ครับในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นดาวประจำตัวและดาวในจุดเกิดของคุณเอง ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธนูในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีไปอยู่กับดาวพระอังคารเป็นดาวคู่มิตรและดาวพระอังคารเป็นการเงินด้วยคุณจะมีช่องทางทางการเงินที่ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงินก้อนมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมีโชคลาภทางด้านการเงินถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดีมากๆเลยดาวอีกดวงจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีจะย้ายในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดินถอยหลังเข้าสู่ราศีเมถุนในตำแหน่งราศีเมถุนเขาเรียกว่าตำแหน่งสุภะคือความสุขและความสำเร็จดาวพฤหัสย้ายในเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถือว่าช่วงเวลาดังกล่าวคุณจะเพิ่มทุนขยายกิจการใดๆก็ตามมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลดาวอีกดวงจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระพุธครับดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ยี่สิบหกธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเวลาตีสี่สี่สิบแปดนาทีช่วงเวลาดังกล่าวไปอยู่กับเรือนการเงินด้วยไปอยู่กับดาวประจำตัวของคุณด้วยการเจรจาการติดต่ออะไรก็ตามด้วยดาวหลายๆดวงไปกองกันอยู่ตรงนั้นเลยนะครับในราศีธนูโอกาสที่คุณจะสำเร็จสูงมากๆถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีมากๆเช่นกันสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลในช่วงของเดือนธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับใครที่จะดูดวงนะครับดวงนี้ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งใครที่จะเช็คดวงส่วนตัวประจำเดือนประจำปีหรือแต่ละไตรมาสของปีของเราก็สามารถติดต่อหาอาจารย์ได้ในช่องนี้ครับ